สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อลลิตาจากรายการ Lita Talk Channel ค่ะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเรามาเจอกัน เพื่อนวัยเดียวกันอายุ 50 60 70 80 90 เลยค่ะ เราก็มาคุยกันเรื่อง senior sex หรือเพศสัมพันธ์ของผู้สูงวัยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะดิฉันได้ข้อความมาจากแฟนคลับนะคะ ถามมาว่าเวลาที่เราร่วมเพศกัน สมองเราอะควรคิดเรื่องอะไร ดิฉันก็ถามว่าแล้วคุณอะคิดเรื่องอะไรล่ะ เขาบอกว่าผมอะได้ยินเสียงทำนองเพลง หรือบางทีก็คิดเรื่องอื่น คุณคนนี้แกเป็นอาจารย์สอนดนตรีนะคะ แกเล่นดนตรีเพราะมากเลยนะคะ แต่บอกไม่ได้เดี๋ยวแกอาย ดิฉันก็เลยตอบไปว่า เอ้า อาจารย์ก็คิดเรื่อง sexual fantasy สิ แกก็ถามอะไรครับ นะ sexual fantasy ก็แปลว่าจินตนาการทางเพศเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เราวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง sexual fantasy นะคะ ดิฉันคิดว่ามันเหมาะมากเลยสำหรับผู้สูงวัย แล้วก็กับคู่ที่อยู่กันมานานนะคะ sexual fantasy หรือจินตนาการทางเพศนะคะ เป็นการสร้างจินตนาการขึ้นมา กระตุ้นความต้องการทางเพศ มันเป็นเชื้อเพลิง กระตุ้นการเร้าอารมณ์นะคะ แล้วมันสำคัญมากเลย เพราะว่าเป็นตัวพึ่งพาที่จะให้เกิดความต้องการทางเพศนะคะ จินตนาการทางเพศเนี่ยค่ะเป็นเรื่องจริง แล้วก็จริงจังนะคะ มันทำให้ sex life ของคุณเนี่ย คือชีวิตทางเพศของคุณเนี่ย จินตนาการนะเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นจินตนาการเรื่องเพศหรือเรื่องอย่างอื่น มันทำให้ sex life ของคุณน่ะกลายเป็นการผจญภัยที่ตื่นเต้น จินตนาการทางเพศนะคะ จะกระตุ้นความต้องการทางเพศของคุณ ทำให้แล้วก็เพิ่มความสนุกสนาน ขับไล่ความเบื่อความจำเจในห้องนอนนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันต้องอยู่ที่เมื่ออายุมากขึ้น ฮอร์โมนลดลง ความต้องการทางเพศก็ลดลงไปด้วยค่ะ เพราะนั้นจินตนาการทางเพศเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทกระตุ้นเร้าอารมณ์ของเรา นะคะ นอกจากจะเพิ่มความต้องการทาง sex แล้วเนี่ย ถ้าคุณมีจินตนาการทางเพศเนี่ยที่แข็งแรง นะคะ ที่แข็งแรงมันก็จะเพิ่ม กายวิภาคของเราเนี่ย ให้มันพร้อมที่จะทำงานด้วย เรามาดูซิว่าจินตนาการทางเพศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง เกี่ยวกับอายุไหม ถ้าอายุมากขึ้นจินตนาการทางเพศจะลดลงหรือไม่ ไม่จริงค่ะ อายุไม่ได้มีอิทธิพลต่อจินตนาการทางเพศเลยนะคะ ผู้สูงวัยก็ยัง สามารถจินตนาการทางเพศได้ อาจจะแตกต่างกันไป แต่ความรุนแรงก็เท่ากับ คนที่มีอายุน้อยกว่าเลยนะคะ เมื่อคนเราอายุมากขึ้นนะคะ การเพ้อฝันมันก็เป็นไปยากขึ้นค่ะ เพราะมันมีเรื่องวิตกกังวลเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หากคุณมีปัญหาในการปล่อยวางที่จะทำไปตามจินตนาการทางเพศนะคะ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกค่ะ มีอีกหลายคนมากเลยที่เป็นอย่างคุณด้วย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ก็จะยากขึ้นกว่าคุณผู้ชาย คุณผู้ชายเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ได้ดีกว่าคุณผู้หญิง ข้อ2นะคะ คุณจำไว้ให้ดี อันนี้คุณต้องใช้เยอะ จินตนาการทางเพศที่พบบ่อยที่สุดคืออะไร จินตนาการทางเพศเนี่ยที่ พบบ่อยที่สุดทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ มีดังนี้นะคะ ข้อ1รู้สึกถึงอารมณ์โรแมนติก นะคะ ข้อ2การรับนะคะ การรับไม่ใช่เป็นผู้ทำนะคะ เป็นผู้รับ นะคะ oral sex ทำรักด้วยปาก ข้อ3นะคะ มีเพศสัมพันธ์ในที่แปลกๆ ข้อ4มีเพศสัมพันธ์ในที่ที่โรแมนติก นะคะ ข้อ5มีเพศสัมพันธ์กับใคร คนใดคนหนึ่งที่ไม่ใช่สามี หรือคู่ ข้อ6นะคะ กำลังช่วยตัวเอง โดยคู่เป็นคนทำ จินตนาการทางเพศของผู้ชายนะคะ ที่ มีมาก คือเรื่องการร่วมรัก กับผู้หญิงสองคน รักสามเศร้า แล้วก็ lap dance นะคะ lap dance คือผู้หญิงขึ้นไปนั่งบนตัก แล้วก็ dance ผู้ชายส่วนมากก็จะหลังอยู่ในกางเกงนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีอาบน้ำใต้ฝักบัวด้วยกันนะคะ หรือว่าดูคนอื่นนะ เขาทำรักกัน หรือไม่ก็จินตนาการว่าจะทำหนังโป๊ของตัวเอง จินตนาการพวกนี้นะคะ มันมี หนังอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ Fifty Shades of Grey ที่บ้านเราน่าจะแบนนะคะ แต่ก็ยังน่าจะหาดูได้ตาม อินเทอร์เน็ตนะคะ หนังเรื่องนี้นะคะ มันสร้าง จินตนาการหลายเรื่องเลยนะคะ แล้วก็คนที่สูงวัยอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ เวลาดูเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดอยากจะไปทำอะไรแบบนั้น แต่ว่าอาจจะเกิดประกายขึ้นมาว่า เอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็ยังมี sex drive อยู่อะค่ะ ข้อ 3 นะคะ ถ้าเราไม่เคยมีจินตนาการ ทางเพศเลยอะเราจะเริ่มต้นยังไงดี เพราะบางทีอะมันก็คิดไม่ออกว่าจะเริ่มยังไง แล้วทำไงถึงจะปล่อยวาง อ่านหนังสือค่ะ นะคะ หนังสือนิยายอีโรติก คือหนังสือนิยายประเภท เร้าใจกระตุ้นอารมณ์ โดยคุณผู้หญิงนะคะ ส่วนมากอะนะคะ ความต้องการทางเพศเนี่ย ก็จะลิงก์ไปกับตัวหนังสือค่ะ มันเป็นการสร้างอารมณ์ที่ ง่าย เลยค่ะ โดยใช้ตัวละครเป็นสื่อ ดีกว่าใช้ตัวเราเป็นสื่อ มันจะง่ายกว่า หรือไม่ก็ดูหนังโป๊นะคะ ที่มีผู้หญิงนะคะ อยู่ในโลกแฟนตาซี มันก็จะเป็นการช่วยสร้างจินตนาการของเรา เพราะว่า ส่วนผู้ชายนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันได้ แต่ว่าคุณอาจจะไปคิดถึงผู้หญิงที่คุณชอบ หรือไป คิดอย่างที่บอกค่ะ มีรักกับผู้หญิงสองคนอะไรเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะง่ายกว่าผู้หญิง ทำตัวให้สบาย เข้าไปในโลกส่วนตัวของคุณนะคะ สร้างจินตนาการของตัวเอง แล้วก็ผู้หญิงบางคนนะคะ ก็สร้างจินตนาการโดยไม่ตั้งใจ คือ เพ้อฝันว่า อยากอยู่กับใครสักคน อยากได้ยินคำหวาน แต่อันนี้นะคะมันไม่ได้เป็นจินตนาการทางเพศนะคะ มันเป็นความเพ้อฝัน มันคนละเรื่องกันนะคะ ข้อ 4 ไม่จำเป็นต้องแสดงจินตนาการของคุณนะคะ คุณคิดอะไรอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณ จะต้องไปทำมัน แล้วคุณก็ไม่ต้องไปกำหนด บทบาท นะคะ ที่ในห้องนอน ของคุณ กับจินตนาการ ในสมองของคุณนะคะ แทนที่คุณจะไปทำให้จินตนาการของคุณเป็นเรื่องจริงนะคะ พวกนักเพศศาสตร์ทั้งหลายแหละนะคะ เขาไม่นิยม นะคะ เพราะว่าถ้าคุณเข้าไปทำให้จินตนาการของคุณมันเป็นความจริงแล้ว ไอ้จินตนาการอันนั้นมันก็จะหมดไปอะค่ะ นะคะ มันก็จะหายไป สู้คุณปรึกษาคู่ของคุณจะดีกว่า นะคะ ปรึกษากันเล่าให้กันฟัง ว่าผม ฝันอย่างนี้ คุณคิดว่าอย่างไง นะคะ แล้วก็ แก้ปัญหาร่วมมือกัน ดิฉันว่าจินตนาการทางเพศเนี่ยนะคะ มีบทบาทสำคัญสำหรับผู้สูงวัย คุณลองหลับตาคิดดูนะคะ ที่คุณจะต้อง มีรักกัน ในห้องห้องเดิม เตียงเตียงเดิม นะคะ ผู้หญิงคนเดิม ผู้ชายคนเดิม กลิ่นเดิมๆ ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ แต่บางครั้ง คุณอาจจะเริ่มนึกเบื่อ เพราะนั้นถ้าทั้งสองฝ่ายนะคะ มีจินตนาการทางเพศในสมองของแต่ละคน ใช่ไหมคะสมองเราคิดว่าเราทำอย่างนี้อย่างนี้ นะคะ แต่ว่าร่างกายมันก็ ดำเนินไปตามทางที่มันควรจะเป็นนะคะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ย มีความสุขทางเพศมากขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องแชร์ จินตนาการทางเพศของคุณให้คู่ของคุณฟังนะคะ เขาคงไม่ได้อยากได้ยินว่าคุณกำลังคิดถึงแฟนเก่า นะคะ คุณก็เลยรู้สึกตื่นเต้นกว่าปกติ หรือคุณผู้หญิงก็ไม่อยากจะเล่านะคะ ว่าจริงๆแล้วโอ้โหกำลังคิดว่า เจอคนแปลกหน้า เรื่องนี้มันเป็นความลับค่ะ เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในสมองคุณ ตราบใดนะคะ ที่คุณกระตุ้น อารมณ์ นะคะ มีความต้องการทางเพศ แล้วก็คุณสามารถมีเพศสัมพันธ์ที่ดี มันก็จบตรงนี้แล้วค่ะ จินตนาการทางเพศเนี่ยนะคะ มี 3 ชนิด ชนิดที่ 1 นะคะ group sex group sex หรือภาษาไทยว่าเพศสัมพันธ์เป็นกลุ่ม ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวน คนที่มาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ว่าที่ popular ที่สุด ที่ผู้ชายนึกถึงบ่อยที่สุดนะคะ ตอนที่ทำรักนะคะ ก็คือ threesome threesome นี่ก็จะมี ผู้ชาย2คน มีผู้หญิงคนเดียว หรือว่าจะมีผู้ชายมากกว่านี้ แต่เป็นผู้หญิงคนเดียว หรือว่าจะเป็นกลุ่มนะคะ อาจจะมี2คู่3คู่ อันนี้นะคะเขาเรียกว่า หรือคนไทยเขาเรียกเซ็กหมู่ค่ะ ต่อมาก็คือจินตนาการถึงไม่เคยทำเลยค่ะ แต่อยากทำนะคะ เช่น อาจจะขึ้นเครื่องบิน อาจจะนึก อยากชวนคนที่นั่งข้างๆเนี่ย ลงเครื่องบินแล้วเนี่ย ก็ไปที่บ้าน เพราะว่าฉันมี ห้องพักสำรองอยู่ นะคะ หรือว่าเราจะคิดว่าเราอยากการมีเพศสัมพันธ์ในที่สาธารณะนะคะ เช่นในสวนสาธารณะ ในรถยนต์ ในห้องน้ำสาธารณะ ในล็อกเกอร์ ในลิฟต์ หรือในที่ทำงานนะคะ นี่เป็นจินตนาการนะคะ ซึ่งมันทำให้รู้สึกตื่นเต้นหรือว่าการดูหนังโป๊ การดูหนังโป๊เนี่ย เวลาถ้าเราดูหนังเรื่องเดียวกันนะคะ ไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชาย ตอนแรกมันก็ตื่นเต้นแล้วมันก็จะน้อยลง น้อยลง น้อยลง นะคะ จนเกือบหายไป แต่พอหนังเรื่องใหม่เข้ามาปั๊บ นะคะ มันก็จะความเร้าอารมณ์เนี่ย มันก็จะขึ้นไปสูงสุดอีกทีนึง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ บางคนก็คิดถึงเรื่อง sex toy นะคะ นึกถึงตัวนู้นตัวนี้ แล้วก็รวมมาถึงนึกถึง sex toy อย่างประเภทที่เป็น กุญแจมือเป็นแส้ด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ไปเกี่ยวกับจินตนาการของเซ็กกลุ่มสุดท้าย ซึ่งเป็น power อำนาจกับ บังคับนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเป็นพวกที่ชอบ มีอำนาจแล้วก็มีการควบคุม หรือเป็นเซ็กที่ถูกบังคับ เราจะเห็นเซ็กที่ถูกบังคับเนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากเลย ในละครไทยนะคะที่ มีสมัยหนึ่งนางเอกก็จะต้องถูกข่มขืน กี่เรื่องกี่เรื่องก็ต้องถูกข่มขืน แล้วก็จะมีบทตบนะคะตบและจูบ ตบและจูบอันนี้จะเห็นเยอะเลยล่ะค่ะ แล้วก็ไอ้เรื่องเซ็กนะคะที่มันถูกบังคับมันก็ใช้มาในหนังสือที่เป็นหนังสืออีโรติกนะคะหนังสือที่ปลุกใจทั้งหลายแหละ แล้วทีนี้มันก็มีบางคนเนี่ยที่จินตนาการไปถึงผู้หญิงที่มี power ก็เลยพูดกันมาถึงเรื่อง BDSM ไปหาอ่านเอานะคะ BDSM นี่ก็จะเป็นเรื่องของการเจ็บปวดนะคะทำให้เจ็บปวดทำให้อดทน นะคะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความสุข ก็ดูได้จากหนังนะคะ Fifty Shades of Grey ซึ่งเป็นหนังอีโรติกที่ดังมากใครๆก็รู้จัก วันนี้สั้นมากเลยนะคะ เพราะว่าอยากเล่าให้ฟังเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้จินตนาการทางเพศเนี่ยมันช่วยได้มากเลยในการที่เรามีเพศสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัยหรือไม่ว่าจะเป็นคน หนุ่มสาว จินตนาการทางเพศเนี่ยค่ะมันเข้ามามีบทบาทมากในการช่วยเรื่องการสร้างอารมณ์ ดิฉันอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้ดูคลิปเรื่องประโยชน์ของการช่วยตัวเองของผู้สูงวัยนะคะคลิป1คลิป2ดิฉันอยากให้เข้าไปดูค่ะ เพราะว่ามันจะช่วย เราได้เยอะเชียว เราจะเข้าใจว่าการช่วยตัวเองนะมันมีประโยชน์ยังไงสำหรับเราบ้าง นะคะ ถ้าเรายังไม่เคยทำดิฉันว่าเราควรจะทำค่ะ เพราะมันให้ประโยชน์แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันจะช่วยได้มากสำหรับผู้สูงวัยที่อยู่คนเดียว ดิฉันเองอะ อยากจะ เข้าไปให้คำแนะนำผู้หญิงบางคน ที่ ทำไม่เป็นนะคะ แต่ว่าดิฉันก็ไม่รู้จะ ทำได้อย่างไรนอกจากว่าคุณเขียนเข้ามาถาม ส่วนตัวดิฉันไม่สามารถจะเขียนไปในคอมเมนต์ได้ ดิฉันน่ะไม่อายหรอกนะคะแต่ดิฉันน่ะ ก็ให้เกียรติคนถามมา ตอนนี้ดิฉันเปิดกลุ่มเฉพาะขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นแฟนเพจ Lita Talk ค่ะ ถ้าใครมีคำถามมีข้อข้องใจอะไรที่มันเป็นความลับนะคะ จอยกลุ่มเข้ามาเลยค่ะ ดิฉันน่าจะตอบปัญหาทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วที่ดิฉันอยากพูดมากนะดิฉันอยากพูดเรื่องการช่วยตัวเองของผู้หญิงนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อลลิตาจากรายการ Lita Talk ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Music keeps me dancing.